สวัสดีครับคุณดูวันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจกันเช่นเคยนะครับทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับซึ่งเป็นช่วงที่เด็กๆกำลังเรียนกันอยู่นะแล้วก็บางคนบางที่กำลังจะกินข้าวกันนะครับนะก็คือพักเที่ยงนั่นแหละนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีของเล่นใหม่ไว้เพิ่มเข้ามาซึ่งอาวุธนี้เนี่ยคืออาวุธสุดโหดแต่คุณไม่ต้องหวังนะว่ามันฆ่าคนได้ถ้ามันฆ่าคนได้กูคงวิ่งไล่ปาดคนแล้วแหละเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยไม่เคยเห็นอะไรกันนี่คืออะไรกัน ว้าว โอ้ what the hell ไม่สามารถไปได้แล้วอ่ะ เฮ้ยปรับใหม่โอเคซึ่งดาบนี้เนี่ยก็มีหน้าที่หยุดเวลาได้นั่นเองนะผมไม่อยากกดตรงนี้ว่ะ เดี๋ยวเราไปกดแบบใช้คนใช้กับคนจริงๆเลยดีกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ยินหรือเปล่าไงแบบว่ากดตรงนี้แล้วคนอื่นได้ยินด้วยหรือเปล่าเหมือนรถไอติมอ่ะเข้าใจปะใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคมาทุกคน ใครพูดได้บ้างวะ
อ๋อเพื่อนผมอยากร้องเพลงด้วยครับ
อืมปาด
โอ้ยโดนแทงตูดไอ้เหี้ยเขาแทงตูดกู โอ้
อืม
ย
อืมอืม
เฮ้ยพี่อย่ามาฟันตูดผมครับพี่
อืม อืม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 
เอ้ยเอ้ย
ไม่ดีนะ
เอ้ย
เออไม่ดีนะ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 
อืม
เฮ้ยพี่แทงแบบนี้พี่ต้องรับผิดชอบนะพี่
หล่อจริงพี่ โคตรหล่อดู
อืม อืม อืม
ดูพี่กับผมดีต่างกันแล้ว
ไอ้คนไอ้สองคนนู้นมันก็เยอะไปหากันอยู่ไหนวะยังไงยังไงเนี่ย
ใหม่
อืม อืม
แม่ใหญ่ก็ใหญ่เกินครับพี่
โอ้ ยกูรำคาญโว้ย
เสียงฟันแบบแซ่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 บ
อ้าวอยู่เวลาแล้วไอ้น้อง
What อะไรวะเนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าวงมันใหญ่แค่ไหนวะ
ขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อย
อืมปาด
ผมไม่ได้
โอ้ โอ้
อะไรเนี่ย กูโดนอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยหยุดเวลาทำไมเนี่ยคนจะรวยแม่ง
โอ้ยจะได้จบตาไหมเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยหยุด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 
ชิบหายแล้วเออไอ้เหี้ย
จริง
สีฟ้าเดินได้ แม่ง skill ป่วนจริง
ตื้อดื้อดื้อ
นะ
ดีเลย
สงสัยอยากเดิน กูให้เลยตามขอ นี่
น่า
<laughs> อยากได้เอออยากได้เออ
โอ้เจียมไปแล้วเอาไปแล้ว
เคยดูคลิปเขาอยู่ไหน
เข้ามา ตบหัวเลยนี่
อยากรู้เปล่า เออ ไปแล้วบ๊ายบายออกวงก่อน <laughs> โอ้ยวงใหญ่จัดเลยอะ
นี่ไงแล้วกูโดน
<laughs> บาย โดนโดนเด้าตูด <laughs> ตัวหาย
เขาวิ่งตามแอดมินใหญ่เลยแต่เราไม่วิ่งหรอก เดี๋ยวโดนเล่น
<laughs> เอาเข้าเลยเอาเข้าไม่ได้เอาเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เอาเอาเอ้ย
ยังไงเข้าไปหมด
ออกไง
ยังไม่มี วี พี ด้วย ชอบเลยเขาไม่มี วี พี เนี่ย เฮ้ยลักขโมย ลักขโมยไม่ได้ ลักขโมยอ่ะปล่อย
โอ้ยลองหนอยู่ไม่ต้องแบกกันได้เปลี่ยนเป็นตัวสวยๆให้แบก
พูดมาก
โอ้
รอเป็นตัวสวยๆก่อนได้ไหมอ่ะ เนี่ยโอ้โห ไอ้เฮียหนอนโดนอุ้ม
เรียบร้อยโดนจับ
บาย
เล่น
แมว
โรบอกเขาพูดอย่างเงี้ย
แมวกูอ้วน
พี่พี่แต่งตัวกอบเรา
โอ้โห
นี่อ้วนจัง
นี่อ้วนกว่า
แม่ลูก ให้คุณมารียิ้มเหรอ
ใช่ใช่
แมวอ้วน อ่า
ชูชิ
น่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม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 เอาปตะกอปตะกอปตะกอ เอาโอ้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 
กูอยู่กับที่เอ้ย เอ้ยกูโดนเกย์
เดินเก
มันรู้สึกมันปวด
เขามีแต่กลัวนะแม่งเดินตามกันหมดเลยเดินหนีเลย เดินตามกูเฉยเลยอ้าวเข้าเข้าไอวีพีเลย
มีใครมาเต้นรำกับผมไหมครับเต้นรำกับผมเปล่า มาเต้นรำกันไหม
เฮ้ยไอ้เชี่ย มันมาอีกแล้ว
เรียกชื่อกูด้วย
pariwat
โอ้
โดนเลี้ยงตูด
หยุดเวลา
แตกแล้ว
แตก
โอ้โห
น่ากลัวเลย
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงเห็นไหมเนี่ย โอ้ย
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตัวตุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รอบสองอย่าอย่าอย่าอ้ออย่าอย่า ปวดขี้
โอ้ยเสียวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรอ่ะเหี้ยเดี๋ยวนี้มัน อย่า
เสียวเสียวเสียว pariwat เสียวเสียว
อย่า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 เก้อย่าเก้
เฮ้ยมันต่อผู้หญิงเนี้ยดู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 แจ้งความตำรวจ
พี่โซโลโดหน่อยพี่
ออกไปเลย
พี่
ออกไปเลย
พี่คลิปมาหน่อยพี่ พี่ทำคอนเทนต์หน่อยพี่ต้องทำคอนเทนต์พี่ต้องสาวารูโดแล้วไหมเร็วๆโอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้
โดนแล้ว นี่ไงโดนเนี่ยโดนชีช้
โอ้
ต้องสอนรูโดหน่อยผมต้องการ
มันก็ปิวไปนู่นเลยวะเนี่ยอย่าให้รู้นะ
สอนรูโดใส่คนนี้หน่อยทั้งทีมเลย
โอ้
นี่ไงปิวไงอ่ะโดนโดน
โอ้ โอ้
สาวารูโดผมหน่อยได้ป่ะ
แค่นี้ผมยังนิ่งไม่พออย่าครับอย่าอย่า
เฮ้ย เฮ้ย เล่นอะไรวะ
เวลาผมลงเพลงผมจะไม่โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าต่อผม
โอ้โห
อย่าต่อผม
โอ้จบจบจบ
จบแล้ว
โดนเกียนโดนเกียนโดนเกียน
มีกูคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยหัวหลุดอยู่คนเดียวมีกูผมหลุดอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย น้อยเนื้อต่ำใจว่ะไอ้เหี้ย กูผมหลุดอยู่คนเดียว
กีตาร์ไปไหนเนี่ยเอากีตาร์ผมหาย
มาแล้ว
เอ้ย
ไปด้วย
ไอ้เสียงคนดังอะ
อ๋อแต่แล้วแต่แล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้
เรื่องอยากจะขอร้อง
แล้ว
ได้ครับ
ผมอยากโอ้
ได้ประจานแล้วได้ประจานแล้ว
ยกูอยากได้ไก่เด้อ ถังมันจับ อยากได้ไก่เด้อ
พี่พี่
เอ้ยอย่า
ปืนเปล่าพี่เสกปืนหน่อย
เย้แม
โอ้เรียบร้อยโดนดึงไปแล้ว
่
โอ้ยไม่อยากแฟนผมไปนะที่รัก
ฮะ
ที่รัก
ฉันเป็นแฟนแกตอนไหนวะ
ที่รัก เอ้ยคุณจะทำแฟนผมอย่างนี้ได้ไงวะ
เอ้า ไอ้เหี้ยไม่รู้หรอว่ามีคนเติม วี ไอ พี ผมเนี่ย
โอ
เฮ้ย้
เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เพลงต่อไปนะ
อะไรพูดอะไรไม่รู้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 